การแอบอ้างหรือปลอมเปลงเป็นบุคคลอื่น คิดว่าผิดจริยธรรมทางสารสนเทศอย่างไร
ปออยู่ไหน อยู่ร้านเกม เออเนี่ยแม่โอนเงินมาแล้วนะ เอาเหรอ ได้ได้ โอเคโอเค
ฮัลโหล ฮะ โอเคได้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 
เออมึงว่าวันนี้ไปทำงานวิชาอะไรดีวะ
ดิจิตอลไงมึงเขาจะส่งแล้วเนี่ย
เออ อุ้ยขี้เกียจทำเว้ย
โอ้ยอย่าขี้เกียจเด็กพ่อแม่ส่งมาเรียนนะ
เออเออเออก็ได้ แต่ตอนนี้ขี้เกียจอ่ะฟังเพลงก่อนได้ปะ
อืมฟังเลย
อืม YouTube YouTube YouTube
เดี๋ยวนี้เพลงอะไรออกใหม่วะ
เนี่ยกูแนะนำเลยมึงสิ่งของเว้ยรู้จักปะ
ของใครอ่ะ
ของเคลียร์ไงเคลียร์ไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จักรู้จักชมพูอ่ะรู้จักรังแคปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
มึงฟังอ่ะมึงฟังอ่ะมึงฟังมึงฟังมึงฟังอ่ะใส่หูฟังฟังฟัง โอ๊ยแต่เดี๋ยวก่อนเอาออกก่อน ไม่ได้จะคุยด้วยว่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมึงเห็นค่าหอเราเดือนนี้หรือยังแม่งแพงชิบหายเลยนะเว้ย
เท่าไหร่วะ
ก็เกือบเกือบสามพันอ่ะกูไม่มีตังค์จ่ายแล้วว่ะ มึงมีให้กูยืมปะ
โอ้ยจะบ้าเหรอกูจะเอาอะไรให้มึงยืมเรา
อืมเนี่ยถ้ากูโทรไปขอแม่กูนะแม่กูต้องด่ากูแน่นอนเลยอ่ะ
อืม งั้นเอางี้ดิมึงลองเข้าเฟซพี่รหัสดิว่าพี่รหัสแกมีปะ
เออเออเออเดี๋ยวกูลองเข้าเฟซ
ลองไปยืมแกดูเผื่อแกมีว่ะ
โอ๊ยมึงเฟซใครวะแม่งไม่ได้ออกว่ะแม่งไม่ได้ออกว่ะมึง
ไหนลองเข้าไปดูหน้าวอร์มดิ
อืม เอ้า เป็นรูปเกาหลีอีกว่ะใครวะ
โห โคตรปลอมเลยเฟกปะเนี่ย เฮ้ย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 มันออนทิ้งคุยกับใครเอาไว้วะนั่นอะ
เออเออเออเดี๋ยวกูเข้าดูนะ เอ้ยมึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหนลองดูดิว่ามันคุยหาอะไรกันอะ
เขาคุยเรื่องเงินกันว่ะ
เฮ้ย
กูว่า
มีการโอนเงินให้ด้วยอะ
กูว่ากูคิดอะไรออกแล้วอ่ะ
อะไรอะ
เราสวมรอยเป็นคนนี้เลยไหม แล้วก็เอาเงินพี่เขาไง
อืมอัจฉริยะขั้นเทพเลยนะเนี่ยมึงเนี่ย
ก็ยิ่งเดือน ก็ยิ่งเดือนเนี้ยไม่มีตังค์จ่ายค่าหออยู่ด้วยอ่ะก็ถือซะว่าเขาช่วยช่วยเราละกัน
อืม
เออเออเอองั้นเดี๋ยวกูคุยเป็นคนนี้เลยละกัน
อืมอืมอืม โง่ชิบหายเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงเขาเชื่อด้วยเว้ย
เออ
คุยต่อไปคุยต่อไป
ทำไมสะเพร่าจังเลยอ่ะลืม log out ออกเงี้ย
เฮ้ยก็เนี่ยแหละจะได้ ก็ถือว่าช่วยเราไง
ทำแบบนี้มันไม่ผิดเหรอวะ
เฮ้ยมึงคิดมากนะเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร เดี๋ยวพอเขาโอนเข้าบัญชีมึงใช่ปะมึงก็ปิดบัญชีไปเลย เชื่อกูครั้งเดียวเองมึง ไม่ผิดหรอก
มึงว่าไงก็ว่างั้นแหละ
เออเออเชื่อกูเชื่อกูไม่งั้นเดือนนี้ก็ไม่ได้จ่ายค่าหอนะเว้ย
เออว่ะ เดี๋ยวก็ไปนอนกับวัดอีกหรอก
อืม มึงบัญชีมึงอะไรวะ
หนึ่ง แปด หก เจ็ด ศูนย์ศูนย์ สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งโอเค กูจะบอกเขาว่าพอดีเปิดบัญชีใหม่อีกบัญชีหนึ่งแล้วกันเนาะมึง
ค่ะ ใช่บอกว่าเปิดบัญชีใหม่
เนี่ย เฮ้ยเชื่อด้วยเว้ยมึง
เออใช่บอกให้โอนมาบัญชีนี้ตอนนี้เลยนะมึง
เฮ้ยดีดีกูบอกแป๊บตอนนี้เลยนะคะ โอเคมึง อืม
พี่ปาล์มโอนตังมาให้เขาหน่อย อีกบัญชีนึงนะ
เอ้าแล้วทำไมเปิดบัญชีใหม่อ่ะบัญชีเดิมไปไหนล่ะ
ก็วันนั้นไปส่งเพื่อนเปิดบัญชีอ่ะ ก็เลยเปิดกับเพื่อนด้วยเลย จะได้สะดวกดี มีหลาย ๆ บัญชี
อ๋อโอเคได้ได้ได้ เนี่ยแม่โอนให้เพิ่มเป็นห้าหมื่นนะ
อ๋อ เนี่ยเลขบัญชีนะ หนึ่งแปดสองหกศูนย์ศูนย์สามสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ธนาคารกรุงไทยนะ ตอนนี้เลยนะ
โอเคเดี๋ยวจะไปโอนเข้าบัญชีให้นะ
เฮ้ยมึงเช็คดีว่าเงินเข้ายังอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยเงินเข้าแล้วหกหมื่นห้า
เฮ้ยป้ามึงรีบรีบรีบไปเอารีบไปเอาออกเลยแล้วก็ปิดบัญชีมึงเลยนะไปเร็วๆไป
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
โอ้ย ซื้ออันนี้ไปใส่ข้าวดีกว่าพอดีเลยอ่ะ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคไปกินน้ำละกัน โอ้แป้งหวีผมอันนึง โอ้ยกำไรด้วยก็ดี น่ารักดีอ่ะ สักสองอันละกันโอ้น่ารักดีเนาะ ฮัลโหลว่าไง หืม เงินอะไรอ่ะ อ๋อ เงินที่แม่โอนมาให้อ่ะเหรอ เฮ้ยยังไม่ได้นะ ยัง เฮ้ยมีอะไรเปล่าอ่ะ อ๋อโอเคโอเคงั้นแค่นี้แหละเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปคุยกันละกัน เนี่ย ลืมไปเลย เงินก็ไม่มี คงไม่ได้ซื้อแล้วอ่ะทุกอย่างพันหนึ่งเนี่ยเซ็ง คืนคืนคืนให้หมดเลย ฮัลโหล อ่าอ่าว่าจะบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีตำรวจเลยนะ ตอนนี้แหละโอเคได้ได้โอเคเจอกัน
ดังนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่าการแอบอ้างและการปลอมแปลงเป็นบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นการปลอมแปลงใน Facebook Twitter หรือว่า Instagram นอกจากจะเป็นการทำผิดจริยธรรมทาง ไอ ซี ที แล้ว ยังเป็นการทำผิดกฎหมายอีกด้วย
ค่ะ ซึ่งเวลาเราจะใช้สื่อเทคโนโลยีทางสารสนเทศนะคะ เวลาเราจะทำอะไรเราก็มีการ login ใช่ไหมคะ login แล้วก็ต้อง logout ออกด้วยนะคะ
ย้ำนะคะ log in ก็ต้อง log out ออกด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บาย